นี่เป็นเครื่อง1.9นะฮะ
สวัสดีครับ เรามาดูรถ Isuzu dmax ปี 2004 นะครับ รถกระบะแคปสวยๆ อีกคันครับผม สภาพสีสวยรอบคันนะครับ สีเดิมบางๆ ไม่ขับไปแล้วประมาณ 280,000 นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 ไดเรกนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา สภาพสวยพร้อมใช้งานครับ เครื่องยนต์นิ่งๆ แห้งๆ นะครับ ไม่มีคราบน้ำมัน ฝากระโปรงคานหน้าเดิมๆครับ รถไม่เคยชนหนักมาก่อน เครื่องเสียงมีฟังแอร์เย็นครับ สภาพช่วงล่างดีครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง ราคาคันนี้เปิดขายที่ 148,000 บาทนะครับ ราคาสามารถพูดคุยต่อรองกันได้ครับผม รถสภาพนี้ราคานี้ก็ถือว่าหายากพอสมควรนะครับ ภายในก็สวยๆนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ไม่มีตำหนิเลยครับ สภาพประมาณ 90-95% ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อสอบถามไปที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ